ดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา ติดตาอ๋อเสียบยอดต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ทุเรียนที่ว่า ก็ประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือนนะเราก็ตัด แล้วเราก็ทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เอาเชือก ใส่ไว้นะเพื่อผูก แล้วเราก็หายอดทุเรียนนะครับ มาเสียบ นี่ครับต้องเป็นยอดที่เริ่มแตกแขนงตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะติดดีนะครับ เนี่ยยอดที่แตกแขนงแบบนี้ เพราะว่ามันจะติดดี เห็นไหมครับของผมมันจะแตกแขนง เราก็เสียบไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วันนี้เสียบไปครับ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็ดึงเชือกนั้นนะครับ ให้มันได้หนีบติดกันนะครับ เราก็ทำแบบนี้ทุกต้นนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ไปแล้วนะครับสองต้น ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราจะทำแบบนี้ครับแล้วเราก็จะทำให้ทุกต้นนะครับ พอเสร็จเราก็มาเอาถุงควบเขาเรียกว่าการควบแน่นนะครับ ทำให้ไม่ถูกลมไม่ถูกอะไรถ้าทำให้มัน ชื้นๆมันจะได้ติดได้ดีกว่าเดิมนะครับติดง่ายนะครับ นี่นะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดถุงนะครับก็เรียกว่าการควบแน่นนะครับอยู่แบบนี้ประมาณ ยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวมันก็ติดนะครับถ้ามันไม่ตุยซะก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ถ้าจะไม่เปิดก็ได้นะเปิดยี่สิบวันทีเดียวก็ได้หรือไม่ก็หนึ่งสัปดาห์เปิดรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับรดที่ตรงนี้แล้วก็ปิดกลับนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มห้ามโดนแดดโดนฝนนะครับอันนี้ก็ต้นหนึ่งด้วยนะครับ แต่เราจะมาดูกันนะครับว่าจะติดไม่ติดครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราตัดแล้ว เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกนะครับ แขนงนั่นๆมันนะครับ เราลองออกจากต้นแมวออกจากต้นดูนะครับว่าแบบไหนมันจะติดดีกว่านะครับ แล้วเราก็ทำการติดเหมือนเดิมนะครับเสียบตรงนี้แล้วก็ใส่เชือกลงไปนะครับแล้วก็เสียบแล้วก็ควบแน่นครับ นี่นะครับพอเราใส่นี้ไปปุ๊บเราก็ผ่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับแล้วก็ต้นนี้เราก็ผ่าเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เสียบไปนะครับ เสียบยอดนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เสียบแล้วก็ผูกนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ถุงนะครับควบแน่นแล้วก็ไปวางไว้นะครับ นี่นะครับ เราก็ รอประมาณยี่สิบวันนะครับมาดูกันครับ ตั้งไว้ไม่ให้โดนฝนโดนแดดนะครับ มาดูครับว่าจะติดไม่ติด นี่คือต้นที่มันติดแล้วนะครับอันนี้เราตำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เราทดลองดูว่าติดไหมติดนะครับสรุป ตำไว้สิบต้นได้มาต้นสองต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้น่าจะติดนะ เราเสียบข้าง เห็นไหมท่านผู้ชม เราทำข้างๆเราเสียบผ่าไปแล้วก็เราก็เสียบติดต้นนี้ที่เหลือไม่ติดเลยครับ นี่มาติดต้นนี้เดี๋ยวนี้เราก็จะทำลองดูครับ แล้วเราก็จะพาไปปลูกแล้วว่าจะเสริมรากมันนะครับอันนี้เป็นต้นทุเรียนบ้านหมดเลยนะครับเราจะเสริมรากหรือไม่ก็เราพาไปปลูกให้มันโตแล้วเราค่อยเสียบข้างเอานะครับ